สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสมุนไพรนะคะ แชมพูสมุนไพร 4YL นะคะ มีส่วนผสมของมะกรูดนะคะ เป็นสมุนไพรต้มสดนะคะ ต้มด้วย เตาถ่านนะคะ เมื่อก่อนผมร่วงแล้วก็ผมงอกเยอะนะคะ ก็มีน้องสาวคนสวยนะคะ แนะนำ น้องอยู่ลำปางนะคะ ก็เฟซคุยกันแล้วก็น้องแนะนำว่าให้ใช้ แชมพูสมุนไพรตัวนี้นะคะ แชมพูสมุนไพร 4YL นะคะ ใช้แล้วมีคุณสมบัติก็คือผมไม่ร่วงนะคะ ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ผม ลดการหงอกนะคะ ผมรักผมเกิดใหม่นะคะ แล้วก็ ผมมีสภาพนุ่มสลวยนะคะ ดกดำแล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรสีฟ้านะคะ สูตรใบหมี่นะคะ ช่วยในเรื่องของการผมที่ทำสีผมมานะคะ คนที่ทำสีผมมาผมเสียผมแห้งผมแตกปลายนะคะ ใช้สูตรสีฟ้านะคะ ใบหมี่นะคะ ช่วยในเรื่องของผมแตกปลายนะคะ แล้วก็เด็กที่เป็นเหาสามารถใช้ได้ทั้งสองสูตรเลยนะคะ เด็กเล็กเด็กตั้งแต่เด็กอนุบาลใช้ได้นะคะ